ขอความเจริญในพระธรรมจงบังเกิดมีแด่ท่านผู้ชมทุกท่าน ได้พูดถึงเรื่อง คำถามที่ว่า ถ้าทำบุญแล้วจะสะเดาะเคราะห์ประเทศชาติให้ชะตาเมืองมาดีขึ้นไหมบอกไม่ดีหรอก มันไม่ดีเพราะอะไรล่ะ จริงๆแล้วมันมีเหตุของความไม่ดี ไอ้ปลายเหตุของความไม่ดีหาต้นสายสินะ ประเทศชาติที่มันไม่เจริญชะตามันตกต่ำเนี่ย ผู้นำขาดความสามารถ ผู้นำและประชาชนในชาติขาดความรู้ ผู้นำและประชาชนไม่อยู่ในศีลธรรม ถ้าผู้นำยังผิดศีลนะท่านนะ ปาณาติบาต ข่มเหงรังแกคนอทินนาทานโกงกินยุบไปแล้วท่าน โกงกินแบบผู้นำเนี่ยไม่ใช่โกงกินน้อยๆนะท่านนะ การเป็นสุวิชาจารย์ผู้นำที่หลงกามารมณ์ มุสาก็เอาคำมุสานั้นมาปลดปิดความชั่วสุราก็เสพสุรา นะเสพอาหารกันไป มื้อหนึ่งมันเท่าไหร่ล่ะ เมื่อโกงกินอนาคตของชาติ นี่ก็แหละผู้นำและประชาชนในชาติ เมื่ออยู่ในศีลธรรมต้องให้คนมีศีลธรรม ขาดความสามัคคี ถ้าไม่สร้างความสามัคคีไม่มีความเจริญท่านเป็นชะตาที่เลวที่สุดของประเทศ ไม่มีการส่งเสริมนะ คนดีให้มีบทบาท ถ้าผู้นำไม่ส่งเสริมผู้ดีมีบทบาทนะไปส่งเสริมคนชั่วนะชะตาเมืองเราทรุด แล้วอาตมาก็เห็นทรุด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  ธรรมชาติวิปริตไม่รักษาธรรมชาติ แม่น้ำลำคลองคนไทยไม่รักษาเลย เงินทองของอบต. เงินทองของ กระทรวง เกษตร ต้องทุ่มเทและสอนประชาชนนะฮะอย่าธรรมชาติวิปริต รวมทั้งปุ๋ยด้วย ยาสารพิษด้วยความสกปรกโสโครกด้วยการปล่อยภาวะมลพิษไปด้วย วิปริตและประเทศชาติแล้วก็ดวงเป็นดีให้สวดให้ตายอ่ะพระองค์ไหนจะศักดิ์สิทธิ์ขนาดนั้น ในธรรมชาติวิปริต ยาเสพติดระบาดดวงไม่ดีท่านปราบยาเสพติดเข้าไป ขายถูกพอลูกอมอีกอะยาเสพติดระบาดเห็นไหม พัฒนาสู้ต่างชาติไม่ทันขาดความรู้ พัฒนาสู้ต่างชาติไม่ทันให้พระโคตรศักดิ์สิทธิ์นะท่านนะ องค์ไหนศักดิ์สิทธิ์นะ อาตมาให้โคตรศักดิ์สิทธิ์ถามองค์ไหนฮะ ถ้าพัฒนา สู้ต่างชาติไม่ได้ ดวงเมืองของเราจะตกลงตกลงตกลง ทางนี้ทางนั้น วิธีการแก้อยู่ที่สิ่งเดียวต้องมีสำนึกในความรักชาติรักประชาชน รักคนไทยด้วยกัน และทุกอย่างจะหลั่งไหลมาดวงชะตาประเทศจะดีขึ้นและสำคัญที่สุดก็คือว่า อย่ารังแกชาวต่างชาติให้ความปลอดภัยแก่เขา และอย่าเอารัดเอาเปรียบคนที่มาเที่ยว ชะตาเมืองของเราจะดีขึ้นสุดท้าย ยิ้มแย้มแจ่มใสมีน้ำใจต่อกันและกันไว้บ้าง